안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการอัปเดตเรื่องราวปังๆของ LISA นั่นเอง เริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องนี้ วันนี้เนี่ย LISA มาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆเพื่อฉลองครบรอบ เจ็ด ปีนะครับ ครั้งนี้เนี่ย LISA มาคนเดียวเขินมากๆ น้องทำตัวไม่ถูกเลยนะครับ เพราะว่าไม่เคยขึ้นไลฟ์แบบนี้เนี่ยคนเดียวมาก่อน LISA บอกเลยว่ามาครั้งนี้คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยก็จะไลฟ์คู่กันกับ member คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโรเซ่จีซูเจนนี่ก็ว่ากันไป แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไหนๆก็ครบรอบ เจ็ด ปีแล้ว เอ้ยก็ลองกันหน่อย ลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับ LISA ก็บอกว่าเขินแล้วก็ตื่นเต้นมากๆกับไลฟ์ในครั้งนี้ พูดคุยกับ Blink ทุกคนนะครับ มีช่วงที่ LISA เนี่ยพูดภาษาไทยด้วย เพราะว่ามี Blink เนี่ยไปขอว่าอยากให้ LISA เนี่ยพูดภาษาไทยในคลิปหรือว่าในไลฟ์ครั้งนี้หน่อย LISA ก็เลยแบบโอ้ยตื่นเต้นมาก มีคนไทยมาดูเยอะเลย มีการเรียบเรียงคำไม่ถูกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะพูดหรือว่าจะสื่อความหมายยังไงดี เพราะปกติเนี่ยอยู่ที่โน่นทุกวันนี้ LISA ก็คือจะใช้ภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นหลักเลย สอง ภาษานี้ นานๆที่จะได้คุยภาษาไทยกับเพื่อนหรือว่ากับคุณแม่นะครับ แต่ว่า LISA เองก็พูดฉะฉานมากๆเลย ยังไงคนไทยก็คือคนไทยนะครับ LISA บอกว่ามาไลฟ์ครั้งนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี จะพูดอะไรออกไปในไลฟ์ดี แต่ที่แน่ๆเลยจะมาพูดถึงความน่ารักของ Blink ทุกคนที่ในคอนเสิร์ตนะครับ LISA บอกว่าดีใจมากๆที่ได้เจอ Blink ที่คอน เวลาไปคอนเสิร์ตเนี่ยเห็นมีป้ายภาษาไทยขึ้นมา รู้เลยว่า Blink ไทยมาเชียร์นะครับ จากที่ Energy ไม่ค่อยมีเนี่ยพอเห็นภาษาไทยปุ๊บ โอ้โห มี Energy ขึ้นมาเลย พร้อมที่จะโชว์บนเวทีมากเวอร์โดย LISA เนี่ยยกมือไหว้ขอบคุณเลยนะครับว่าขอบคุณ Blink ทุกคนที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอย support LISA มาเสมอเลย โดยเฉพาะพี่ Blink ไทยที่ cheer up มากๆ เวลามาเล่นคอนเสิร์ตที่ไทยหรือว่ามีงานที่ไทยเนี่ยทุกคนก็จะเต็มที่กันเสมอ และคนที่ไปเชียร์ในคอนต่างประเทศประเทศอื่นๆเนี่ยเวลาที่ LISA ได้เห็นป้ายไฟ LISA มีพลังมากๆ ไม่รู้ว่าเอาแรงมาจากไหน มันฮึดสู้ขึ้นมาแล้วก็โชว์บนเวทีออกมาได้อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นเองด้วยพลังของ Blink ที่เชียร์ LISA นะครับ ในไลฟ์เนี่ย LISA ก็คือเจ้ยแจ้วเลยนะครับ คุยเก่งมากๆไหนบอกว่าไลฟ์คนเดียวแล้วเขิน แต่ว่าคุยกับ Blink ทุกคนเนี่ยสนุกเมาส์มอยออกแนวออกรสออกชาติมากๆ มี Blink มาแซวเรื่องกระทิงแดงหนึ่งมี Blink มาแซวว่า LISA พูดไทยได้หรือเปล่าด้วย LISA ก็ตอบไปพูดไทยได้ค่ะแล้วก็หัวเราะ
<laughs> ผู้ชายได้ค่ะ
แล้วก็พูดแบบว่าแกล้งๆนะครับว่าพูดไทยได้ค่ะพูดไทยได้อยู่แล้วเป็นแบบว่าเหมือนแบบพูดไทยไม่ชัดนะครับ เมาส์มอยกันสนุกมากๆเลย ตอนนี้เนี่ยในทวิตนะครับก็มีแต่คนพูดถึง LISA ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์นี้หรือว่าคลิปฉลองของ Blackpink เองก็ตาม ที่สำคัญเลยเนี่ยแฟนๆชื่นชม LISA ในความสวยแบบแทบจะหน้าสดแล้วในการขึ้นมาไลฟ์กับแฟนๆนะครับ สาวแว่นคนนี้เนี่ยเขาน่ารักและก็ใส่ใจ Blink เสมอ ถึงแม้ว่าจะเขินจะอายแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าวันนี้วันครบรอบฉลอง เจ็ด ปีนะครับ LISA เนี่ยตัดสินใจเอาความกล้าทั้งหมดที่มีเปิดไลฟ์ขึ้นมา นั่งคุยกับ Blink คนเดียวเลยนะครับก็น่ารักมากๆแต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยแฟนๆก็รอให้ LISA นั้นเจอกับ member ทั้งสามคนแล้วก็มาร่วมกันไลฟ์แบบสี่คนเอาให้คุยกันสนุกเอาให้แบบว่ามันๆเมาส์มอยเว่อร์ๆไปเลยใครที่ได้ดูไลฟ์นะครับเป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่ากับการเมาส์มอยกับ LISA นะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับเราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของ LISA กับสาวภาษาไทยที่พูดไทยแบบชัดเจนจนแฟนๆแซวกันไปหนึ่งแมตช์นะครับมาให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง